ด่านหน้าติดเชื้อกักตัวและลาออกเยอะมาก การ boost แอสตราเซเนกาให้กับด่านหน้ากลุ่มหนึ่งแล้วเนี่ยเพื่อการกันไฟเซอร์ให้กับคนอื่นหรือไม่ เราขอด้วยชีวิตเลยค่ะท่าน ขอให้ท่าน New Novavax Thailand เข้ามาเลยนะคะท่าน ถ้าเราไม่มีวัคซีนตกขบวนเหมือนไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาเนี่ยเราจะกลายเป็นผสมหมดเลย การบังคับให้ทุกคนรับวัคซีนสูตรนี้หมอเห็นว่ามันไม่ใช่ประชาธิปไตย ที่จะสรุปนะคะ ท่านรองปลัดได้ชี้แจงว่าโอเค 40,000 โดสสำหรับการต่อต้านการระบาด ลงมาเป็น 3,450 โดส เพื่อภาคใต้ในสายพันธุ์เบต้าโอเค อันนี้รับได้ อันนี้เข้าใจนะคะ อันที่สองคือ 150,000 โดสที่หมอพยายามที่จะ ขอให้มันชัดเจนว่าต่างประเทศที่ต้องฉีดไฟเซอร์ประเทศไหน ใคร อาชีพไหนจำเป็นอย่างไรนะคะ และสิ่งที่อาจารย์ทศพรได้บอกก็คือว่าอันนี้สำคัญมาก การเปิดเผยรายชื่อเนี่ย ท่านทำเป็นเหมือน consent form เลยค่ะว่า คนที่ฉีดไฟเซอร์ที่เป็นด่านหน้าจริงๆยินยอมให้เปิดเผยรายชื่อหรือไม่ ถ้าไม่ยินยอมท่านเขียนไปเลยค่ะว่าวัคซีนเข็มที่ล็อตที่จังหวัดนี้ไม่ยินยอม ก็คือไม่ยินยอม แต่หมอเชื่อว่าด่านหน้าเนี่ยจะยินยอม แต่ถ้าไม่ยินยอมเนี่ยก็ต้องมีเว็บไซต์หรืออะไรที่ออนไลน์ที่เปิดเผยได้ว่า อันเนี้ย ฉีดไปให้ใคร และควรจะมีที่รับร้องเรียนในเว็บไซต์เดียวกันนะคะ ว่าเราเป็นด่านหน้านะทำไมยังไม่ได้ฉีดลงชื่อ อันนี้จะทำให้ท่านนะได้เข้าถึงกลุ่มตกหล่นได้ทั้งหมดเลยนะคะ เปิดเผยทั้งรายชื่อที่ได้ฉีด และรายชื่อด่านหน้าที่ไม่ได้ฉีด ถ้าเขามาลงชื่อเองว่าเขาเป็นด่านหน้า แล้วเขาไม่ได้ฉีด นั่นก็คือต้องเป็นด่านหน้าตัวจริง ท่านตรวจสอบได้นะคะเพราะคงไม่มีใครที่ไม่ใช่ด่านหน้า แล้วไปลงชื่อถูกไหมคะ ถ้าสมมุติว่าอีกเรื่องหนึ่งของไฟเซอร์เนี่ยนะคะ อาสาสมัครเนี่ยที่เป็นภาคเอกชนและอยู่นอกระบบ อันนี้หมอเน้นย้ำเลยนะคะว่าในระบบเนี่ยเราก็เห็นละทั้งโรงพยาบาลขอนแก่นโรงพยาบาลใด ๆ ที่อาจารย์ทศพรเนี่ยได้ยกตัวอย่างขึ้นมาเป็นส่วนเล็กน้อยนะคะ อยากให้ท่านลงไปคุยกับท่านปลัดเขาเรียกท่านผู้ว่าจังหวัด หรือท่านที่มีความรับผิดชอบในจังหวัดนั้น ว่าจริงๆแล้วโรงพยาบาลที่เป็นด่านหน้าจริง ๆ เลยเนี่ยเขาได้ฉีดกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ รวมถึงอาสาสมัครที่วิ่งเป็นอาสาสมัครเพจหลัก เช่นไทยรัฐนิวโชว์เส้นด้ายเราต้องรอด นะคะ อีจันมูลนิธิกระจกเงา พวกนี้วิ่งใส่ชุด PPE รับคนไข้เมื่อวานนี้หมอไปออกรายการ เจอผู้ก่อตั้งเพจเส้นด้าย เขาก็บอกว่าเขายังไม่ได้ เจอเพจเราต้องรอด ทั้งหน่วย EMT ก็คือ Emergency Medical Team ก็คือยังไม่มีใครได้นะคะ อันนี้ขอเรียนท่านว่าตรงนี้ตกหล่นก็จะเป็นการช่วยๆกันนะคะ ว่าตรงไหนตกหล่นนะคะ อันที่ อันที่สองนะคะที่สำคัญมาก เรียนอาจารย์โอภาสนะ ว่าซิโนแวคแอสตราเรา booster แอสตราเราไขว้วัคซีนไป2นะคะก็คือinactivated วัคซีนหรือว่าเชื้อตายไปไขว้กับ viral vector คือ AstraZeneca แล้วพอไฟเซอร์ซึ่งเป็น mRNA มาเนี่ยเราเจอว่า ปัญหาซึ่งเชื้อเนี่ยกลายพันธุ์อยู่แล้วค่ะท่านแน่นอนเพราะมันเป็น mRNA ไวรัสโคโรนาไวรัสมันกลายพันธุ์อยู่แล้วปีหน้ามันมีแน่นอนเดลต้าเดลต้าเอปซิลอนเดลต้าพลัสเบต้ามาแล้วต่อไปต้องมีโคล่าแพนด้าต้องมาอาจารย์คือเราไม่รู้ว่าจะระบาดจากจีนกลับมาอีกไหมหรืออะไรฉะนั้นเนี่ยยังไงวัคซีนสูตรไขว้เนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องไขว้อยู่แล้วในโลกนี้เขาไขว้กันเยอะแต่ว่าท่านต้อง ลองสังเกตดูนะคะว่าเขาไขว้แล้วจบด้วย mRNA ทุกคนมีเราชาติแรกที่จบด้วย และการ mix วัคซีน3ชนิดหรือ even ถ้า protein subunit วัคซีนอันนี้ต้องเรียนท่านอนุทินนะคะ ท่านอนุทินโนวาแวคหรือว่า protein subunit วัคซีนเนี่ยเป็นวัคซีนเทคโนโลยีไม่ใหม่เหมือน mRNA แล้วมีความแล้วทั้งโลกนี้เป็นความหวังที่จะได้เข็มนี้เป็นเข็ม booster รบกวนไม่ใช่รบกวนค่ะขอเรียกร้องขอร้องขอเลยค่ะท่านร้องขอด้วยชีวิตเลยค่ะท่าน ขอให้ท่านดิวโนวาแวคไทยแลนด์เข้ามาเลยนะคะท่านถ้าเราตก ไม่มีวัคซีนตกขบวนเหมือนไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาเนี่ยเราจะกลายเป็นผสมหมดเลยทั้งซิโนแวคแอสตราเซเนกาโมเดอร์นาไฟเซอร์และโนวาแวคซึ่งเราไม่รู้เลยว่าผลกระทบระยะยาวมันเป็นยังไงอีกเรื่องหนึ่งที่จะเรียนนะคะท่าน ตามหลักภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญซึ่งเราปกครองระบอบประชาธิปไตย ประชาชนต้องเลือก ยี่ห้อวัคซีนได้ ในเมื่อเราทานข้าวเรายัง ท่านออกมาเอา paper ผลวิจัยมาให้ประชาชนเชื่อค่ะว่าสูตรนี้มันดีแต่ถ้าเขาได้ซิโนแวคไปแล้วเขาอยากได้ซิโนแวคอีกเขาควรจะเลือกได้ เขาต้องเลือกได้ค่ะอาจารย์ เขาต้องเลือกได้ค่ะอาจารย์ว่าเขาจะได้แอสตราแอสตราซิโนแวคซิโนแวคหรือซิโนแวคแอสตรารวมถึงการบ่งบอกผลดีและผลเสียจากที่ท่านวิจัยนะคะการบังคับให้ทุกคนรับวัคซีนสูตรนี้ หมอเห็นว่ามันไม่ใช่ประชาธิปไตย และแค่ human rights หรือว่า กฎแห่ง ความเป็นมนุษย์มันก็ควรจะเลือกได้นะคะว่าเขาจากซิโนแวคแอสตราฉีดไขว้แล้วภูมิขึ้นสูงขอให้ท่านรณรงค์ตรวจภูมิค่ะ โดยเฉพาะด่านหน้าที่บอกว่าได้แอสตราเซเนกาไปแล้ว2เข็มภูมิขึ้นสูงอยากให้ท่านรณรงค์การตรวจ neutralizing antibody ให้กับด่านหน้าเพื่อที่จะเขารู้ว่าเลยว่าภูมิของเขาสูงเท่าไหร่และกันได้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะการที่บอกว่าฉีดแอสตรา boost ไปแล้วเนี่ยภูมิน่าจะสูงพอความน่าจะ ไม่สามารถใช้กับด่านหน้าตอนนี้ได้ เพราะต้องเรียนท่านทราบเลยค่ะ ด่านหน้าติดเชื้อกักตัวและลาออกเยอะมากนะคะทำไมถึงลาออก เนื่องจากว่า เขาอาจจะได้รับวัคซีน หรือว่าได้รับแอสตราเป็นเข็มกระตุ้น แต่ครอบครัวเขาไม่ได้ บางคนมีลูกเล็ก บางคนมีคุณพ่อคุณแม่แก่ชรา ถ้าเป็นเราเราจะเสี่ยงไหมกับการที่เอาตัวเองไปเป็นตัวแพร่เชื้อให้กับครอบครัว อันนี้ก็อยากจะขอเรียกร้องอย่างหนึ่งนะคะสำหรับ บุคลากรทางด่านหน้าที่ได้รับฉีดแอสตราเซเนกาไปโดยที่ไม่ทราบว่าการฉีดแอสตราเซเนกาเนี่ย จะทำให้ไม่ได้รับไฟเซอร์ สิทธินี้ควรจะเป็นสิทธิ์ของครอบครัวเขาหนึ่งคน ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณนับบุคลากรด่านหน้า อย่างที่หมอเรียนให้ท่านทราบว่าไฟเซอร์ล็อตนี้ไม่เป็นเพียงแต่เกราะที่ท่านจะเสริมให้ด่านหน้าไปรบ แต่มันยังเป็นขวัญและกำลังใจให้และเพื่อความโปร่งใสนะคะ เพราะตอนนี้ข้อการตั้งข้อสงสัยในสังคมก็คือว่าการเอา boost อันนี้สงสัยในสังคมนะคะ มีความเคลือบแคลงสงสัยมากว่าการ boost แอสตราเซเนกาให้กับด่านหน้า กลุ่มหนึ่งแล้วเนี่ยเพื่อการกันไฟเซอร์ให้กับคนอื่นหรือไม่ อันนี้คือสังคมสงสัย ดังนั้นการทำให้โปร่งใสก็คือสิทธิ์ไฟเซอร์ของคุณก็ยังเป็นของคุณ แต่คุณสามารถเปลี่ยนถ่าย อันนี้หมอเข้าใจว่าการจะซิโนแวคแอสตราและไฟเซอร์เลยเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ มันอาจจะยังไม่ใช่สิ่งที่จะต้องทำตอนนี้ แต่ประเด็นคือว่ายังไงคะท่านซิโนแวคแอสตราถ้าเกิดสายพันธุ์กลายพันธุ์ขึ้นมา มันก็ต้องเป็น mRNA หรือโนวาแวคอยากให้ท่านกลับไปพิจารณาวัคซีนสูตรไขว้ให้กับประชาชนคนไทยทุกคนว่าเหมาะสมหรือไม่ และประชาชนควรจะเลือกยี่ห้อวัคซีนได้ไหม ตามหลักประชาธิปไตยสากลนะคะ ข้อที่2การในการที่มีนักศึกษานะคะ จะออกไปเรียนต่อที่ประเทศไอร์แลนด์ ก็คือเป็นประเทศเครือสหราชอาณาจักรหรือว่าอังกฤษ เขาไม่สามารถทำวัคซีนพาสปอร์ตที่จะเข้าประเทศไอร์แลนด์ได้ เนื่องจากสยามไบโอไซเอนซ์ผลิตแอสตราเซเนกาแต่ WHO หรือ EMA ซึ่งก็เป็น เขาเรียกว่า ตัววัดคุณภาพคล้ายๆอย.โลก คล้ายๆอย.ยุโรป ไม่รับ วัคซีนล็อต A แอสตรา หรือว่ากลุ่มของยุโรปนะคะ เพราะว่ามันเป็นวัคซีนหลักแห่งชาติ ดังนั้นเนี่ยการที่วัคซีนหลักแห่งชาติ แล้วเราเดินทางไม่ได้ มันก็จะไปขัดแย้งกับสิ่งที่ท่านพูดว่า ความจำเป็นในการเดินทางไปต่างประเทศ วัคซีนของเราวัคซีนของชาติ ไม่สามารถทำวัคซีนพาสปอร์ตเข้ายุโรปได้ อันนี้เป็นเรื่องที่ ต้องทำให้เกิดความโปร่งใส และอยากจะขอร้องท่านอีกนิดนึงว่า เอกสารวัคซีน อยากจะขอท่านชี้แจงว่าทำไมเปิดไม่ได้ เพราะว่าชีวิตของประชาชนทั้งหมดเนี่ยแขวนไว้กับ แผนการนำเข้าจัดการวัคซีนท่านอนุทินสัญญากับหนูแล้วนะคะ ถ้าไตรมาส 4 ไฟเซอร์ไม่มา 32.5 ล้านโดสหนูมาหาท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อันนั้นเป็นไปตามสัญญาครับ ถ้าผมเป็นคนผลิตวัคซีนเองเนี่ย ผมสัญญากันได้เราเป็นสัญญา
แต่ท่านสัญญาท่านเมื่อกี้ท่านบอกว่าท่านสัญญาแล้ว
เราจ่าย แต่ถ้าไฟเซอร์ไม่ส่งมาไตรมาส 4 32.5 เราก็ต้องฟ้อง เรียกร้องค่าเสียหายจากไฟเซอร์
ท่านต้องฟ้องนะคะเพราะทำให้ท่านเสียหายนะคะ
ซึ่งเราก็ฟ้องแต่มันก็บอกว่า ในสัญญามันก็บอกว่า ฟ้องได้แต่ว่าชนะเปล่าไม่รู้เพราะว่าสัญญามันเป็นอย่างนั้น
ชนะหรือเปล่าไม่ซีเรียสค่ะ
แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเราทำตามสัญญาอยู่แล้วแล้วเราก็ได้จัดการอย่างเช่น
ท่านฟ้องแน่ๆ
พอเราซื้อ 20 ล้านโดสใช่ไหม เขาก็บอกว่าภายใน 30 วันต้อง มัดจำทั้งหมดแล้ว 1 เหรียญแล้วก็ดำเนินการ
มัดจำแล้วใช่ไหมคะท่าน
กำลังดำเนินการยังไม่ถึง 30 วันแต่ว่าอยู่ใน process ของงบประมาณอะไรทุกอย่างเรียบร้อยนะครับคราวนี้ไอ้เรื่องวัคซีนที่ พูดมาเนี่ยมัน ประเด็นคือว่า เรา ถ้าเราอ้างถึงรัฐธรรมนูญเนี่ยการที่เราทำงานอยู่ทุกวันนี้เนี่ยจะใช้วัคซีนจะไขว้ยังไงอะไรยังไงเราต้องมีคณะกรรมการ วิชาการซึ่งมีอยู่ 3-4 คณะนะครับซึ่งก็จะต้องมี evidence base มีต้องมีเรื่องของการทดสอบทดลองเนี่ยถึงมา แจ้งทางกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเรามี EOC ประชุมทุกเช้านะครับแล้วก็ต้อง confirm กันถึงจะจ่ายไม่ใช่ว่าท่านปลัดอยู่ดีบอกเฮ้ยไปลองใช้อย่างนี้สิไปลองใช้อย่างนั้นสิไม่ได้เป็นอันขาดไม่งั้นผมก็ไม่ยอมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เรื่องของการคือพูดง่ายๆกระทรวงสาธารณสุขตอนนี้นะครับ เรามีหน้าที่จัดหาแน่นอนเราจัดหาพยายามจัดหาในเงื่อนไขที่ดีที่สุดแต่ พอเริ่ม cross กันเพราะว่ามันมีการกลายพันธุ์เนี่ย ไม่ใช่ cross กันเพราะว่าวัคซีนไม่พอเหมือนที่คนพูดกันในโซเชียลแต่ว่าต้องพยายามที่ทำอะไรก็ได้ที่ให้มัน boost แอนติบอดีขึ้นมาได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งก็มีการทดสอบกันคราวนี้อย่างที่เรียนก็อยากจะฝาก พี่หมอฝากน้องหมอด้วยนะแล้วทุกคนด้วยคือภาคประชาชนทำงานร่วมกันว่า บุคคลที่ ทำการ ศึกษาทดสอบหรือว่าหา evidence base อะไรเนี่ย ก็อาจารย์พวกเราเนี่ยทั้งนั้น คราวนี้พอเป็นอย่างนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันมีเรื่องของสงครามยี่ห้อไง แล้วก็ดูตอนนี้พวกผมจะไปหาคน มาช่วยendorse อะไรพวกนี้ก็โอ้โห ลำบากมากเลย
หนูพยายาม endorse ให้ท่านอยู่ทุกอย่างที่ท่านต้องการเลยค่ะ
ท่านเหล่านั้นก็ ฝากชี้แจงประชาชนว่าอาจารย์เหล่านั้นไม่ได้เกี่ยวข้องคือพอไปพูดอย่างนี้ปุ๊บก็ไปกลายไปบอกว่าอาจารย์เหล่านั้นต้องการให้ซื้อไฟเซอร์เพิ่มต้องการให้ซื้อซีโนแวคเพิ่มใช่ไหมเหมือนอย่างอาจารย์บุญอาจารย์ไม่ใช่บุญอาจารย์ยง โดนขึ้นไปบอกแม้กระทั่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนใน วิกิพีเดียว่าแกเคยเป็น เซลแมนขายซีโนแวคอย่างนี้เป็นต้นคนเหล่านี้จะหนีไปเรื่อยๆซึ่งมันไม่เป็นผลดีกับเรานะครับ
อย่างที่หนูเรียนให้ท่านอนุทินทราบอะค่ะว่าเราควรจะให้เขาเลือกที่ห้องวัคซีนได้เราจะได้มั่นใจและเราจะได้เข้าใจว่าประชาชนต้องการอะไร
ก็เลย ก็ฝาก คือ เลือกได้หรือเลือกไม่ได้ก็อยู่ที่ อย่างที่ผมบอกไงก็อยู่ที่เราต้องทำตามกฎระเบียบเรามีคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติ คณะกรรมการโรคติดต่อวันนี้มีหนักกว่านี้ก็คือ มีศบคด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามที่จะ ทำให้ทุกอย่างเนี่ยเกิดความโปร่งใส เกิดความเรื่องโปร่งใสขอยืนยันว่าในเรื่องวัคซีนโปร่งใสแน่นอนนะครับแต่ว่า
ขอบคุณค่ะ
ในเรื่องของ ยี่ห้ออันนี้ก็เรียนตรงๆว่า เราก็พยายามจัดหายี่ห้อโนวาแวคที่หนูพูดมาเนี่ยก็พยายามจะจัดหาแต่มันคงเป็นของปีหน้าแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ย ตัวเขาเองเราก็พยายามที่จะพยายามติดต่อเขาก็ยังอ้างว่ามันอยู่ที่อินเดียอยู่ยังรอนู่นรอนี่อยู่แต่ถ้าถึงเวลามันโปรตีน subunit เราก็ต้องการที่จะได้ของหน่วยงานแต่ว่าในขณะเดียวกัน ในเรื่องของการจัดหาวัคซีน นะ เรื่องแอสตราเซเนกาก็ดี ในสัญญานะครับพร้อมเปิดนะครับจริงๆเปิดไประดับนึงนะ การไปขอให้เปิดเนี่ยมันก็ต้องไปดูว่า confidential agreement เขาเป็นยังไงไปเปิด สุ่มสี่สุ่มห้าเปิดหมดเลยไม่บอกเขาเลยเขาก็หาเรื่อง
แล้วข่าวที่
ยกเลิกสัญญาได้อะไรได้
ท่านแถลงว่าจะมีแอสตราเซเนกาเดือนละ10 ล้านโดสเนี่ยแล้วในสัญญาเนี่ยเขียนว่าเราขอแค่3
ผมไม่เคยแถลง
ล้านโดสนี่หมายความว่าอะไรคะท่าน
อัน นั่นไงนั่นก็มั่วไง
มั่วหมายถึงว่าสัญญามั่วใช่ไหมคะอาจารย์
มั่ว ไม่ใช่ สัญญามั่วเนี่ย ผมว่าคุณหมอต้องไปดูเอกสารให้ดีก่อน อันนั้นคือจดหมายที่เขาเขียนมาบอกว่าในการมาพบผมครั้งแรก นะ มีทีมเขาบอกว่า your team นะเดี๋ยวจดหมายนี่เดี๋ยวผมหาวิธีส่งให้คุณหมอได้ your team บอกว่า ประเทศไทยต้องการ3 ล้านโดสนั่นคือในเดือนประมาณเดือนกันยายนปีที่แล้วแต่ที่เขาเขียนมาแบบนั้นเนี่ยนะครับ ผมยังจำไม่ได้เลยว่าพูดคำนี้เหรอ your team my team คือใครก็ไม่รู้เพราะว่าปีหนึ่งวันวันหนึ่งเจอคนไม่รู้กี่คนเขาเขียนจดหมายผมยังโทรไปบอกว่าการที่ refer จดหมายฉบับนี้มาโดยที่มันไม่ได้เป็นการประชุมแบบนี้ไม่ได้มีการจดบันทึกการประชุมแล้วมาบอกว่า เมื่อเจอกันเมื่อเดือนวันที่12กันยายนปีที่แล้ว หนึ่งใน your team บอกว่าต้องการแค่3ล้านโดสเองนี่ฉันอุตส่าห์ส่งให้เธอตั้ง6ล้านโดสเนี่ยฉัน double แล้วนะคืออันนี้คืออาจจะเป็นเรื่องของ marketing ที่จะมาบอกว่าเฮ้ยอย่าได้มาขออะไรเพิ่มกว่านี้นะตอนแรกเนี่ยขอ3ล้านส่ง6ล้านเลย
โอ้ยอย่างนี้ท่านต้องฟ้องนะคะทำท่านเสียหายมากเลยค่ะ
อะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็ มัน ฟ้องไปแล้วมันจะได้อะไรฟ้องมาปุ๊บ
ได้ความเชื่อมั่นจากประชาชนมากขึ้นค่ะ
คือประเด็น เป็นอย่างนั้นนะ ก็ มันเป็นเรื่องที่ผมก็ชี้แจงตามความเป็นจริงแต่ว่า ความเชื่อมั่นของประชาชนก็คือเราพยายามให้ตรวจสอบได้ นี่ไงถ้าเรามีอะไรคิดเล่นนะ อาจารย์ ผมก็บอกว่า ส่งจดหมายมานะโอ้โหนี่มากันครบทุกคนนี่เพื่ออะไรเพื่อมาให้ ทำไมเราไม่เอาผนวกมาเรื่องวัคซีนไม่ใช่การเมืองนะครับ เรื่องวัคซีนฉีดประชาชนเรื่องโควิดต้องไม่ใช่การเมืองต้องเป็นเรื่องที่เราทำงานร่วมกัน นะครับ ทำอะไรก็ฉีดตอนมีแอสตราก็บอกม้าตัวเดียวพอมีซิโนแวคก็บอกม้าไม่ดีพอมีไฟเซอร์ก็ mRNA ถ้ามันเถียงกันไปเถียงกันมาอย่างเงี้ยถ้าสมมติคุณหมอบอกว่าไฟเซอร์นี่มันดีนะมันต้องจบด้วย mRNA ถ้าเกิดผมดื้อนะผมไม่อยากจะเถียงคุณหมอผมอยากจะเถียงคุณหมอผมก็บอกโอ้โหคุณหมออิสราเอลอเมริกาเนี่ยตายเป็นเบือเลยอย่างนี้มันก็ไม่จบไงอะไรก็ได้ให้ประชาชนได้ก่อนแล้วทำงานร่วมกัน เรามานั่ง สืบกันดีกว่ามี VIP หรือเปล่าโอ้ยิ่งไม่มี VIP ที่ผมชอบที่สุดเลยคุณหมอ
ท่านให้หนูไปสืบไหมคะเดี๋ยวหนูสืบให้เลยค่ะ
วันวันเนี่ยผมจะได้มีโอกาสบอกว่าขอโทษที โทรมาทำไม VIP ไม่มีแล้วไม่ให้ ใช่ไหม ตอนเนี้ยผมต้อง say no without saying no แน่นอนมีคนโทรมาหาเยอะแยะไปหมดขอไฟเซอร์ให้ลูกให้หลานให้ตัวเองให้นู่นให้นี่ ผมก็แฮ่ นะ ก็บางคนเกรงใจก็โอเค แฮ่ครับแต่ลำบากนะครับช่วงนี้ อะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่มันไม่มีเพราะฉะนั้นเรามาร่วมกันอย่างนี้ผมสบายแล้วที่หมอมาวันนี้คุณหมอมาวันนี้นะ วันนี้ใครโทรมาขอไฟเซอร์ผมนะผมบอกโอ้โหเดี๋ยวหมอของขวัญเอาผมตายนะอย่างนี้เป็นต้นผมก็จะพูดแบบเนี้ยคือสุดท้ายก็คือว่า ท่านครับวันนี้ท่านระดับอย่างท่านมา ระดับอย่างพวกผมมา ทำอะไรเป็นห่วงดีกว่า ช่วยกันทำอะไรที่ประชาชนพวกผมบางทีไม่ปัญญาอธิบายประชาชนไม่เข้าใจหรอกเขาทำงานเยอะแยะไปหมดเลยนะ มาช่วยกันทำงานประชาชน ทุกเดือนที่หมอจะยกทีมมาเรามาสรุปกันว่าเนี่ยเดือนนี้เป็นยังไงบ้างนะผมชอบนะทำแบบนี้
ยินดีเลยค่ะท่าน
แล้วจะได้มีหูมีตาช่วยกันทำงาน
ยินดีเลยค่ะเพราะว่านี่ก็คือ
นะครับ แล้วก็
ฟังเสียงจากหน้างานจริงๆเลย
เรื่องหน้างานของน้องที่พูดมาแบบนี้ เส้นได้หรืออะไรก็แล้วแต่
ใช่ค่ะ
ท่านต้องทำจดหมายมาให้ปลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
ได้ค่ะ
พวกเราทำงานด่านหน้าแบบนี้แบบนี้ ยังไม่ได้วัคซีนเลยไปขอเดินไปในฐานะนายกนายขอเนี่ยเขาไม่ให้แน่นอนเพราะอยู่ไม่ได้ register ทำนี้เลยแล้วใส่รายชื่อมา มีบางชื่อนี่ครับ บางชื่อนี่เราต้องการฉีดให้ organization อยู่แล้ว บางทีเราตกหล่นมันมีมูลนิธิมันไม่ได้มีแค่ปอเต็กตึงร่วมกตัญญูมันมีพวก อะไรมีเต็กตึงมีเต็กเชียงอะไรเยอะแยะไปหมดใช่ไหมก็ใส่เข้ามา แล้วก็ทำแล้วก็ขอให้ พี่หมอหรือน้องหมอก็ช่วยเช็คให้ด้วยนะว่าเป็นด่านหน้าจริงๆนะเป็นอะไรจริงๆผมยินดีอยู่แล้ว
ทำหนังสือถึงท่านปลัดกระทรวงใช่ไหมคะ
ครับถึงปลัดกระทรวงสาธารณสุข ถึงใครก็ได้ถึงผมก็ได้ผมก็แทงไปท่านปลัดกระทรวงอยู่ดีนะ
งั้น ถึงทั้งหมดเลยแล้วกันจะได้ถึง
ก็ เข้าใจนะแล้วก็ ขอให้คำยืนยันครับว่าผมเนี่ย กับทีมงานพูดกันเสมอ ทุกคนที่ได้ฉีดวัคซีนคือการในการลดความเสี่ยงของการแพร่เชื้อไปอีกหนึ่งคนในประเทศนี้เพราะนั้นเรายินดีอยู่แล้วนะครับ กรุงเทพมหานครตอนนี้ก็ฉีดไป มากกว่า 70% ของประชากรที่ตั้งเป้าหมายแล้ว จากเดือนนี้เป็นต้นไปก็ จำนวนวัคซีนที่เข้ามาเดือนละประมาณ 10 ล้านโดสเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย 3-4 ล้านเนี่ยอยู่ในกรุงเทพก็ต้องไปฉีดกลุ่มเสี่ยงกลุ่มคนแก่กลุ่มอะไรตอนนี้เขาเพิ่มหมดแล้วตอนนี้เขาก็จะเริ่มเห็น วัคซีนเริ่มกระจายออกไปสู่ภูมิภาคเพิ่มมากขึ้นแล้วก็คงจะเป็นอย่างนี้ไปจนถึงสิ้นปี เราก็พยายามฉีด ท่านก็คงเห็นอยู่แล้วว่าเมื่อ 2-3 วันก่อน ก็ฉีดอัดไปถึง 600,000 เข็มต่อวันก็จริงๆเรานึกว่าไม่ถึงว่าเราฉีดได้ขนาดนี้หรอกครับแต่ว่า ถ้ามันอัดก็ต้องอัดก็เลยทุกคนเหนื่อยครับโอ้ ชุด PPE เห็นไหมครับเมื่อวันอาทิตย์เพิ่งไปลงพื้นที่มาเห็นเส้นได้ลองคุยกับคุณหมอสุพัฒน์ อาสุวรรณกิจ แกก็ใส่ชุด PPE เนี่ย เหงื่อไหลออกมาแบบอันนี้เห็นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเห็นใจเลยเห็นทุกครั้งก็ ในใจก็มีคิดอยู่อย่างว่าทำอย่างไรเมื่อวานเราก็ เร่งดำเนินการขอไอ้ค่าตอบแทนอะไรต่างๆให้กับบุคลากรเหล่านี้พยาบาลแพทย์อะไรเหล่านี้ไปหมดก็ ในส่วนที่เราทำได้เราทำหมดครับ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
แต่ว่า ขอให้พวกท่านได้ช่วย ดูว่า ไอ้ตรงนี้ เฮ้ยมันมีแบบนี้มี VIP นะครับ ท่านบอกมา จะได้จัดการว่าโอเคทำไมคนนี้ต้องได้คนนี้ต้องไม่ได้